เนื่องจากวันนี้เป็นวันแม่ของประเทศฝรั่งเศสนะคะ เราเลยเดินทางเพื่อไปปิคนิคกันค่ะ ตอนนี้ก็กำลังเดินขึ้นเขาเพื่อไปยังจุดปิคนิคของเรานะคะ ทางเดินขึ้นค่อนข้างชัน และบรรยากาศระหว่างทางสองข้างทางก็แตกต่างกันไป ทั้งหมู่บ้าน ต้นไม้สูง ต้นหญ้า หรือดอกไม้ค่ะ ถึงแม้หนทางจะชันแค่ไหน การมีเพื่อนร่วมทางที่ดีก็ทำให้เราไปถึงจุดหมายค่ะ ในวันที่แดดออกแบบนี้ การได้ออกมาสูดอากาศแบบไม่ใส่หน้ากากและใช้เวลาร่วมกัน ถือเป็นรางวัลชีวิตค่ะ เรากับแม่ของแฟนต้องหยุดพักหรือคุยกันสองคนระหว่างทาง เพราะการเดินขึ้นเขาชันๆนานๆนั้นไม่ใช่เรื่องที่เราสองคนเก่งสักเท่าไหร่ ก็เลยได้เรียนรู้ภาษาฝรั่งเศสเพิ่มเติมมากมายระหว่างทาง สองข้างทางที่เต็มไปด้วยเสียงนกร้อง เสียงลม ช่วยทำให้ทุกคนรู้สึกผ่อนคลายจากสถานการณ์โควิดที่ทำให้ทุกคนอ่อนล้ามาสักพัก ดอกไม้ที่เห็นตอนนี้ในภาษาฝรั่งเศสเรียกว่าดอกซุนเน่ หรือแปลว่าดอกไม้สีเหลืองนั่นเอง ที่ไหนที่มีดอกไม้ก็คงขาดไม่ได้เลย สิ่งที่มาคู่กันก็คือผีเสื้อนั่นเอง เสียงแม่ร้องเรียกบอกว่าปาปิยง ปาปิยง หรือแปลว่าผีเสื้อในภาษาฝรั่งเศสนั่นเอง ถึงแม้หนทางดูเหมือนจะยาวไกล แต่สุดท้ายเราก็เห็นขอบฟ้าที่เหมือนเส้นชัยของเราค่ะ บริเวณด้านซ้ายมือนี้คือที่ที่เรากำลังจะมานั่งปิคนิคกันค่ะ การได้นั่งลงหลังจากเดินขึ้นเขามา มันรู้สึกดีจริงๆค่ะ ตอนนี้เราก็ได้เตรียมอาหารที่เราเตรียมมาเพื่อมาทานข้างบนนะคะ ซึ่งก็เป็นอะไรที่ง่ายๆ ก็คือแฮม ไส้กรอกของคนฝรั่งเศส ชิป แครอท มะเขือเทศ radish ที่จะมา dip ทานคู่กับซอสนั่นเอง และที่ขาดไม่ได้เลยคือชีสและขนมปังฝรั่งเศสนั่นเองค่ะ ส่วนเครื่องดื่มก็คงขาดไม่ได้เลย ไม่ว่าจะเป็นไวน์ เบียร์ หรือน้ำเปล่า แต่สำหรับตัวเรานั้นแค่มีโค้กคู่ใจ แค่นี้ก็มีความสุขแล้วค่ะ นี่คงเป็นอีกหนึ่งการดื่มโค้กชมวิวที่ดีที่สุดในชีวิตของเราค่ะ
J'ai enlevé mes lunettes.
หลังจากที่ทานอาหารเสร็จแล้ว แน่นอนว่าตามธรรมเนียมจะขาดไม่ได้เลยคือการทานของหวานค่ะ และเราก็ต้มกาแฟกันบนเขาด้วยเตาปิกนิกนี่แหละค่ะ มนุษย์แบตอ่อนแบบเราคงต้องชาร์จแบตก่อนเดินลงเขา หนังท้องตึงหนังตาก็หย่อน คงต้องพักเอาแรงก่อนเดินลงเขากันสักหน่อย เมื่อถึงเวลาเดินลงเขา การเดินลงเขารอบนี้เราได้เดินผ่านหมู่บ้านคน และมีสิ่งที่ทำให้เราอดสงสัยไม่ได้ว่าทำไมถึงมีเจ้าสิ่งนี้อยู่ในหลายๆที่ที่เราเดินผ่าน สิ่งนี้คือน้ำพุสำหรับคนในหมู่บ้าน เนื่องจากสมัยก่อนหมู่บ้านไม่มีน้ำใช้ หรือน้ำยังเข้าไม่ถึงนั่นเอง ทุกคนใช้น้ำจากน้ำพุนี้ที่ไหลลงมาจากแม่น้ำบนเขานั่นเอง ระหว่างทางเดินสองข้างทางเต็มไปด้วยดอกไม้สีสันสดใสที่บ่งบอกว่านี่เป็นฤดูใบไม้ผลิเต็มตัว และเตรียมตัวที่จะเข้าฤดูร้อน ระหว่างที่เดินลงเขาที่ไม่เหมือนจะลงเขาสักเท่าไหร่ เดินไปได้สักพัก เราก็ทำให้ทุกคนตกใจ เพราะว่าเราเป็นตะคริว ก็ได้นั่งพักและทานช็อกโกแลตดำและขนมหวานที่พ่อกับแม่เตรียมให้ เพื่อช่วยบรรเทาการเป็นตะคริวที่ขาของเราได้ การเป็นตะคริวครั้งนี้แม่บอกว่าเนื่องจากเราทานน้อยไม่ค่อยทานอะไรก็เลยเป็นตะคริวง่าย ถึงแม้เราจะเป็นตะคริว แต่มันก็ไม่ได้ทำให้ทุกอย่างหมดสนุกลงไป เราก็เดินเก็บบรรยากาศกันต่อไป ถึงแม้อากาศจะร้อน แต่ก็มีความสุขที่ได้เจอแสงแดดตลอดทั้งวัน ทั้งหมดนี้ถือเป็นประสบการณ์ดีๆของชีวิต และช่วงเวลาดีๆที่ได้แบ่งปันกับทุกคน สุดท้ายนี้เราอยากแบ่งปันรูปภาพที่เราถ่ายไว้จากการเดินเขาครั้งนี้ หวังว่าทุกคนจะมีความสุขและ enjoy ไปกับการดูคลิปนี้ ยังไงไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ